ความเดิมจากคลิปที่แล้ว
เฮ้ย
ไม่
ถึ
เรียบร้อย
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเหรอตัวนู้น
เรียบร้อย
กูว่าจัดเลยไง
อ๋อมันจะแพ้อยู่แล้วไง
ไอ้เหี้ย
และยังดำเนินต่อไป
ปกติหมาแทงได้นะผมดูช่องเหี้ยอะไรวะ
อ๋อเหรอ
เออช่องกิวอาบิซอไอ้กิวอาบิดอ่ะ
มันตัวหนักปะ
หัวกิวมันเอามันใส่รองเท้านี้ด้วยใส่รองเท้าเกียร์
อ๋อเข้าใจได้
หน้าไม่มีอะไรเลย
นี่ มีคนขิงวิ่งตามตูดหมาครับน้อง
ไม่เป็นไร ถ้าไม่งั้นก็เอาใหม่5 ทุ่มก็ได้
หน้าอยู่ไหนอ่ะ
หน้าได้แล้ว
5 ทุ่มไร3 ทุ่มเนี่ย
3 ทุ่มก็ได้
ค่ะ
3 ทุ่มมันมีอยู่
ใบ
ลง
ไอ้หวาน
ลงบอสของจริง
ใช่ใช่ตัวนี้เข้าไป
รอบ5จะไป
อะไรจะให้ผมแทงตัวกลางอ่ะ
วีเออเอ้ยเออไอวีนั่นแหละ เฮ้ย
ไงดี
ว้ามันฟาดมาแล้ว
เฮ้ยอีว่ะ มา ไม่หนู
หน้าไปถึงหน้าแกะ
หมายถึงหันหน้าหรือเปล่า
แทงได้เลย
มันแทงได้
หยุดแล้วนะหยุดแล้ว
หน้าอยู่แล้วหน้าอยู่แล้ว ล้มแล้ว ยิบ
บอสเหรอ
ได้อยู่
ไม่ถ้าล้มแล้วขยับเข้าไปข้างหน้ามัน
ไอหลบไอหลบ ไอตายไอตาย
มีคนตาย
เออเซคันด์วินว่ะมาพลานะครับ
เฮ้ยล้มแล้วล้มแล้ว
ไอ้ฟันตัวนี้ว่ากูบอกให้ไปฟันตัวเดียวกันโอ้โหเข้าใจภาษาไทยยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มีเหรอ มีคนไปแหละ
อ๋อพี่ไต่พี่ไต่
อ๋อ
คน นี้
ควรเกลียวกาดเฮ้ยน่าอยู่แล้วว่ะ บนนี้บนหน่อยมันยอมด้วย
หมดอะไอ้เหี้ยมันไม่เป็นระบบไปสัตว์
มันอาจจะมีจังหวะนี้ว่าที่หลุดทุกตัว
ต้องเป็นระบบซะหน่อย
จริงมันน่าจะต้องมันมีระบบระเบียบ
ไม่เป็นระบบเรียกคิวทำไมวะ
ไอตา ทำไมต้องฝืนตัวเองขนาดนี้
เลือด
เฮ้ยแต่
400
เฮ้ยแต่ดีนะสองฝั่งนั้น
ดีอะค่ะดีอยู่
ดีอยู่
แต่ตรงกลาง
ตรงกลางไม่เป็นไร มีคนมาถ่วง แต่ก็
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนตัวจริงกับไอ้อ้วนตัวปลอม จะยอม
เราหัวเนี่ยเราหัวเลยเราหัวเลย
เฮ้ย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 ตัว
สวยงามเออ
หน้าโมเลย หน้าโมเลย
อยากดูคนอื่นบ้างเห็นแต่หัวบอกปั๊บ
เดี๋ยวรอ คนอื่นไป
เดินมาก่อนจนกว่ามันจะตีอ่ะ อย่าเดินเลยดิมึงเดินไกลไปมึงเดินไกลไป
อ๋อโอเคโอเค
ไปรอหัวครับรอหัวเลยรอหัวเลย โอเค
เดี๋ยวไปฝั่งฮันน่าหรือฝั่งฮันก่อน
ฝั่งหนูเอ้ยเออฝั่งหน้าค่ะ
ไออ่ะไอใช้ skill เบสกับโอเวอร์ใส่หัวมันอ่ะ
โอเคตอนนี้อยู่เฮ้ยจะตาย
ไม่ต้องท้อ
โอเคแบงค์คิดตีขา
ได้ผมตีขาก็ได้รอหัวเลย
คิวหน้าน้อย เลือด200เลือด200ไม่มีใครสนใจ
ผมตีหนู
อย่ามา หมุนตัวอยู่นี้
ไปรอหัวเลยรอหัวเลย โอ้ยล้มเดี๋ยวล้ม
เหลือ14,000ตรงนี้
อะไรหัวล้มแล้วหัวล้มแล้ว
ยอด
โอ้ยพี่นัทเก่งเกิน
ข้าหัวให้ตาย
หมดแล้ว7,000แล้ว โอ้ย
น่าจะผ่านละรอบนี้แบบว่าตัวนี้นะ
เฉพาะตัวนี้เลย
ตัวนี้
ผ่านตาละตัวก็ได้
เดียวแล้วขาเดียวขาเดียว
ไม่มัน4 นาทีมันจะวิ่งไหม
อ๋อ4 นาทีมันจะวิ่ง
เส้นชัยคือตรงไหนตรงนี้แหละ
เส้นชัยเลยไอ้ตรงนี้แปะไอ้
อ๋อ
ตีกูแล้วนี่
ได้อยู่ได้อยู่2,000ตรงนี้
ใจเย็น
หัวแตกยังครับตรงกลางหัวแตกยัง
2,000ครับ
ปล่อยตาย
ล้มแล้ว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 
สู้ครับทุกคนสู้ครับ
กลางตายไปซ้ายหรือขวาต่อหน้าอยู่ไหน
ตัวที่ใกล้ๆอ่ะไปตัวใกล้ๆมึงอ่ะตัวไหนใกล้ไปเลยตัวไหนใกล้
ผมตีหางให้ผม
ไปซ้ายไปซ้าย
เออมาตรงผมตัวสุดท้าย
ฮิวจน MP จะหมดแล้วยังไม่มีเพื่อนมาเลย
ของหน้าได้อีก1 นาที
แกะยาโฮแกะยาโฮแกะยาโฮ
เอา MP มาเอา MP มา โกนอ่ะ
เฮ้ยเรามีควินนี่เรามีควินส่ง MP
ยาวว่ะแทงสองว่ะ
เรามีควินแต่ฝั่งที่มี2คนที่อยู่กับอ้วน
แม่ไม่มีซับสายแม่ก็เล่นสาย
มี reverse ก็ยังไม่ reverse ยังมีอีกเยอะ
ว่า
เป็นล้มว่ะ
จะเอาเลือดเท่าไหร่เอาเลือดเท่าไหร่แล้วแค่นี้
รอเลือดผมลด500ค่อยยิวก็ได้
ใช่ไง โอ้คิวครั้งละ500ไงครับ
ไปรอหัวเลยรอหัวเลยรอหัวเลย
ไม่ได้เกี่ยวที่ผม
ตาย
อยู่จริงเอง
ไม่ได้เกี่ยวที่ผมแม่อยู่แรงไง
ติดหัวเลยติดหัวเลย
อ๋อ อยู่แม่อยู่
ดูนะคน
30,000แล้วตรงนี้
30,000เหรอ
เอาหัวต่อเอาหัวต่อหัวต่อ
วินอ่ะเล็งหัวได้ไหมวิน
พี่กำลังตี
เออดีแล้วดีแล้ว
ไปกดคิว MP เหลือ
25,000เร็วป่ะเร็วป่ะ
ไม่รู้
แค่อย่าถึงเส้นก่อนเลยกัน
เอาไปรอ
โอ้ยสวยสวย
วิ่งก็เข้าออกออก
ขอตั้ง5,000
อ้วนเดทหมดแล้ว
ขาต่อขาต่อ
เราหัวแล้วเราหัวเลย
เนี่ย
เราหัวเลย
นี่ Dark Age รอ
สวย
โอ้โห Dark Age 4หายไป11,000แน่นอน
ไม่อยากหวังเลยอ่ะ
เหลือ13,000
อะไรได้แล้วได้อยู่แล้ว
นี่
ไม่ได้ให้กู
ได้
ขอร้องขอร้องครับ
ฝั่งขวาอยู่ไหนวะ
ที่ร้อง
มองขวาอยู่นี่ไกลมาก
เฮ้ยฝั่งขวาฝั่งขวาปลอดภัย
ฆ่าให้ตายก่อนค่อยวิ่งมาฆ่าให้ตายก่อนแบบขอชัวร์ๆเลยขอแบบที่ตรงด้านขวาเลยว่า2/3
มันแน่นอน
ขาแตกแล้วขาแตกแล้วเราหัวเลย
โอเคตอนนี้หัวเหลือ11,000น่าจะหายไปอีก5,000
5,000 8,000
พยายาม
7,000
ราคาเนี้ย
พัน
ขานี้เลือดเหลือเยอะกว่าเพื่อนแล้ว
แตก
ฉันจะไม่เหลือแล้ว
เลยราคาเดียวแล้วนะตอนนี้
เอ็มจะไม่เหลือเลยใครมีซับให้แก่ได้นะ
เฮ้ย
ไม่ยังมี reverse อยู่แต่ว่าเมื่อไหร่อ่ะ
ในรอบ1,000ในรอบ1,000
2,500 2,500เข้าไป
ราคาเดียวราคาเดียวแล้วเดียว
ลงมาแล้ว
จัดเลยครับ
easy ไหมแม่
เฮ้ยมันมองแล้วมันมองแล้ว
มัน easy จนเราเหงาสองคนเรา
ใช่เราเหงา แบบมันคือด่านโคตรเหงาอ่ะแบบมัน2 ต่อ 2
เราหัวเลยเราหัวเลยเราหัวเลยครับ
โอเคครับตอนนี้1,600
นี่แบบผมไปเข้าห้องน้ำยังยืน
โอเค
เฮ้ยจับหมดขนาดน้อย
ไม่ใช่ผมปวดรู้ปวด
เย็ด
ราคาเดียวแล้ว
ขิงอ่ะเอ็มหมดเหมือนกันกำลังจะ reverse รอก่อนแป๊บนึง
เรียบร้อย
ดูแลตัวเองไปก่อนนะอ้วนขอ reverse แป๊บนึง
มาแล้วมาแล้วใครเหงา
ใครเหงามีใครเหงา
อ้วนตายแล้วอ้วน
ไม่ตายไม่ตายอีกยาวอีกยาว
อีกยาวอะไรอ้วนเลือดเหลือ300
ก็หิวสิยังไงเห็นไหมหกยาว
ไปหนู
อ้วน
<laughs> นี่ขี่มูไปเลยทีเดียว
เดี๋ยวผมไปเข้า
เมื่อกี้ สติจะแตก
คุณลองคุณเจโอนะ
จริงจัด
ไอคนเก่ง
เล่นไปแล้วไง เอาว่ะ
มาแล้ว งั้นน่าไปทำอะไรดีตีแล้วกัน
ก๊อปหมาแม่ก๊อปหมาก๊อปหมาเลยอ่ะหมาตีหัว
มาแล้วว่ะ
เอาได้แล้ว
เอาสุดจัด
ก๊อปหมาตีหัว
โอ้ยปล่อยเงาไปทีโดนพี่นัทด่าไปที
ไม่ด่าแหละ
ได้ไหม20 วินึกว่าก๊อปได้แล้วเรียนกัน
เย้มีเพื่อนๆมาแล้ว
แกะขอเบส
เหงาไหม เหงาไปสี่ตา
เหงาแบบเหงาแป๊บนึง กูดาว
เมื่อกี้ใครบอก
นี่ไงพี่กำลังจะ ถูกคนไหมไม่รู้
ก๊อปไหนก๊อปพี่แบงค์แล้วกันนะพี่แบงค์เนี่ย
ที่อยู่ตรงไหน
ควีนขอเอ็ม
ความวุ่นวายนี้ พระโจมาแล้วมาแล้วโจทำหน้าที่เป็น damage
ล้มไส้หนู
อ้วนไปหมดแล้ว
ไม่เงาตาย
อยู่เป็นหมื่น อยู่เป็นล้าน
ไม่หิวแล้วไม่หิวแล้วเรา
อ้วนบวกอ้วนบวก
หน้าที่ค่ะ
โอ้เตีย
อะไรหัวตายแล้วเหรอหัวตายแล้วเหรอ
มาแล้ว จะผ่านแล้ว
ขา
แกโมแล้วแก
มาแล้ว ขา
เหลือเก็บขา
ไปงานทุกคนลูก
ลงไป6ตา
เย้กูจะผ่านไอ้เหี้ยอาทิตย์กูถามอาทิตย์
เอาล่ะของนี้เดี๋ยวหารกันเลย
โอ้โห
ได้อะไร
เกือบแล้ว เอาบักเทล
ได้หา
เหี้ยทำไมไม่ได้
ทำไมมาแต่แรกวะ
ผมคิดว่ามันจะ drop ของม็อกทั้งแถบเลย
ไม่มันสุ่ม
โคตรเหนื่อย
ได้น้ำเปล่ามา2 แก้ว
ไม่แต่เราผ่านแล้วเว้ยเราจะมี
ผ่านตาสุดท้ายพอดี
เราจะมีในครั้งต่อๆไปแล้ว
ตำรายังไม่เข้ายังไม่เข้า โอเค
กว่าจะผ่าน
แล้วแอคอยู่อื่นได้แล้ว พี่เตรียมอัดสินะ สวัสดีครับอยู่กับผมล็อกสวอตนะฮะ แย่ง channel
อยู่กับผมสราวุธครับ
โอเค
ไปเลยปะ กว่าจะได้ลงไอ้ชิบหาย อย่างนี้มันต้องเตรียมตั้งแต่
ก็ตัวกลางไปตัวซ้ายนะ
2 ทุ่มกว่าแล้ว
นัดก่อนอะไรอย่างงี้
ก็ใครที่
ลงปุ๊บก็ไปเลย
ใครไปกับเกิกอะให้ไปไออีรูให้เลยแล้วเดี๋ยวให้เกิกไปถ่ายทำ
อิจฉาวินว่ะแม่งมันขี่โมโคตรเร็วเลยมันกดปุ๊บมันแทบจะออกมาเป็นตัวแหละ ไม่เหมือนตัว มันไม่เหมือนตัวแบบตัว damage
โคตร ไปนะครับน้องๆมาก่อย
โมนี่มันเพิ่มโอ้มันเพิ่มได้ไหม
แพนด้าแดงตามไม่ทันแล้วพี่แบงค์
แพนด้าแดงวาร์ปแหวนแพนด้าแดงโคตรซิ่งน้องๆเอาแทงเข้าเลย
แทงกลางนะ
แทงเข้าเลย
ได้แล้วเรียกกาดิน่าหรือว่าบุยนะ
เรียกกาดิน่าครับ
กาดิน่า
ถ้ามี skill สายฟรีอ่ะถ้าไม่มีก็ลิงแทงเลย ลิงตัวเองแทงเลยแต่ว่าตัวมันจะกระเด็นแล้วหน่อย
ยาทองยาทอง
แบงค์ไปตีขาเลยก็ได้ผมตีหางให้
ที่ผมเฉย แทงไปก่อนแล้วกัน
ไม่ตันไม่หลุดอ่ะ ตันไม่หลุดเลยอ่ะ
นั่นเลย
ได้บอกแล้ว
ใครนะ
สกอตถึงไปเลย
ยาทองจ้าจ้า
โอเค
หลุดแล้วเขาหลุดแล้ว
จัดเลยฝากต่อ ลงนี่ลง
มันแทบไม่เป็นไร
ไม่สนใจคุณเลยไหมโหล
ลบมาเล่นไบวอลไป
ว่าอยู่เนี่ย เออผมมา
เราอยู่
บอสบอสล้างบอสล้างที่ไหน
เราอยู่ชิวๆจน
เวลา
นาทีอ่ะเดี๋ยวมันเดินเองของมันอ่ะ
บอสล้าง
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
เอาตายอะไรวะตายโดนยาพิษเหรอ
เอาตายเรียบ
ไปได้ไง
หมาจับตายสอง
จริงเหรอ ไม่ต้องนะแทงสบายแล้ว
โอเค
เกิดอะไรขึ้น
ตาย
หรือว่าอะไร มันติดกาว
เอฟหน่อย
หาไม่ค้นไม่เจอ
ครับ
แก
ไป
เล่นรู้หน่อย
อ๋อรู้แล้วผมอะไรมาลืมเอายายมานี่
วันนี้แบบผมแบบอยากให้ทุกคนได้ตีไวอ่ะ
มีอยู่
ยาทอง
ขนาดปล่อยให้มันมา
แบบในด่าน
แต่พอคนไม่ตามหัวกูเรียบร้อย
มันเดินยาวเลย
นี่ พี่เกมจัดการพี่เกม
เรารอเบสกับลูแกเดียว
ลงมาซะ
ไม่เกี่ยวมันไม่สนใจจริงๆนะ
ไต่ไปหัวเลยไต่ไปหัวเลยเดี๋ยวพี่
ไม่ได้
มันไม่
อยู่ก้มเยอะแล้วอ่ะ โอเค
เฮ้ยเมื่อกี้มันวาร์ป
วาร์ปเฉย
โอเคทั้งสาม
ความใหญ่
แทงดีมากเลย
ผมตัวใหญ่
จะหลุดใช่ไหม
มันหลุดก็ให้มันรู้ไป
เต็มตัวโอ้ย
เดี๋ยวพี่เก็บให้
โหสะท้อนต่อ
ตีหัวเลยตีหัวเลย
โอ้โหล้มต่อสวยงาม
เก็บหัวเลยเก็บหัวเลย
ว่ารอบนี้จะ drop สักกี่ชิ้นนะ เบสซองใส่ไข่ โอเค
ไปส่งใส่ไข่วะ
ออกมา
โอ้ติด
ล้มก็ซ้ำ
แล้ว แทงต่อที
แกะกูโฮแล้ว แกะโฮเรียบร้อยแล้ว แกบอก
แกะสีว่างจัด
ตีหัวเลย
เร็วสวย
บอส
มือนึง
บอสพิมพ์อะไรบอสบอสพิมพ์อะไร
คืออะไรอ่ะ
พิมพ์จนท้อ
5,000 5,000
ตีหัวเลยตีหัวเลยตีหัวเลย
ภาษาแล้วก็เก็บล็อกต่อ
ตีไม่ได้
ตีหัวเลย
สวย
ไปแกะว่ะ
ไปอ่ะ ราคาเดียวแล้ว
สวย ขาดีขาดีขาดีขา
โอ้ย
เย้
เข้ากล้องเข้ากล้องไหนเข้ากล้องไหน
เข้ากล้องเข้ากล้อง
เอา
แบบอะไรแน่
โอ้
ย
ซีแซด
ซีแซดว่ะ
ซีแซดว่ะ
ซีแซด
อุ้ย
ซีแซดเท่าไหร่นะตอนนี้
20 บาทขายผมได้นะ
20 บาทอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
ผมให้50ผมให้50
ไอ้
ขายไปขาย ได้ก็ไปขาย
หมดแล้ว60แล้วจะเหลือไว้ทำไมโอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เร็วไปช่วยพี่แบบพี่เกม
Let's go
พี่เกมก่อนที่มันจะเกม
โอ้ย
แกะพี่ขอดู
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมติดหางให้ก่อนนะ ติดหางให้ก่อน
เสียชาติ
พี่ปัดขาเหลือ
ใครเอาอีลูกดยิ้มนะคะ
ผมเด็ดหางเสร็จแล้วไปเด็ดขาให้ก็ได้เดี๋ยว ที่เราหัวเลย
โอเค โอ้โอ้เจ็บจัดจัด
พี่เหลือ
ตาย
ไม่ เฮ้ยเอากดฮิว
เอาตายตายให้หมด
เอาฮิวกูหมดเลย
ตายให้หมด
เดี๋ยวหน้าชุบหน้าชุบนะ
โอ้อยู่ดีก็ได้เรียกเพิ่ม2,000
โอเค
800
เยี่ยมเยี่ยมละ เพราะผมเลย ไม่แต่มันอยู่ไกลเหมือนกันนะ ไม่อย่างไร
ไตบอก
ยังหมดเหรอ อ๋อ เป็นหมาเจาะใช่ไหมอะไรคิดว่าแกะ พี่แบงค์ระวังเด้อ ผมก็เชื่อมันแล้ว แต่มันรู้แหละว่ามัน
อ๋อ เอ้า โดนอะไรวะ
แต่ก็ดีแหละ
มี5,000เท่านั้น
เขามาส่งข้าว อ๋อโอรอเลยรอเลย น่าจะผ่านแล้วแหละ
ไปเลยไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้ ผ่านแล้ว รับ
มีใครมีกล้อง
นะ
มีกล้องจับอยู่ตรงไหนไหมคะ
400
ตัวเข้ากล้องตัวเข้ากล้อง
กล้องด้วยนะ
เข้ากล้อง
แบงค์อ่ะ
หัวตายแล้วเข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้อง
เอากล้อง
เข้ากล้องเข้ากล้อง
ไหนกล้องกล้องอยู่ไหน
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่หน้าสุดเลย
เอ้า
โอ้เลย6,000ตอนนี้
โอ้โหหายเลย2,000
เฮ้ยเรามีสิทธิ์นะทุกคน เราจะเป็นสุดยอดกิวโหด MukBug ว่ะ
นี่
ใช่คนอื่นทำ10 นาทีอ่ะที่เราทำ10 นาทีอ่ะโหดกว่าอยู่แล้ว
โหดกว่าอยู่แล้ว
โหดกว่าอยู่แล้ว
เกาะเลยรันกองลบ
เออมันวาร์ปว่ะ เอา SP ไปทุกคน
เหลือสองขาได้
แค่เป็นไงบ้างเหลือขาหลัง 4,000 กับ 2,000
ผมมาจอแล้วมันสุดยอดจริง
นะ
10 นาทีอ่ะโอ้เข้ากล้องเข้ากล้อง
นาทีครึ่ง
เข้ากล้อง
กล้องอยู่นี่
เข้ากล้องเข้ากล้อง
อยู่ใต้ขาอยู่เลย
เดี๋ยวผมเด็ดขาให้ก็ได้
วันนี้มันไม่มา
ไอสองคนนั้นใช้ถ่านยี่ห้ออะไรครับผมทำไมคลิปมันออกดีวะ
ผมใส่ 3A อ่ะ
เขาบอกเขาออกดีเลยถ่าน
เฮ้ยเมื่อกี้มันจะก้ม
เขาบอกไม่ได้ขี้ครับนั่นคือ damage
พี่เกมอยู่ยืนตรงหน้าโอเคค่ะ
damage ธรรมดา500เลย
โอ้อันนั้นน่าจะขี้แหละ สะใจจัด
พี่บอสเป็นอะไรพี่บอสทำอะไรพี่บอส
อยู่ไหน
พี่บอสอยู่หักขาหลัง
อ๋อ
ตีทีหนึ่งที
เฮ้ยมันเดินแล้ว
แล้ว ล้ม
พี่บอสหมาโนเบลพี่
นี่หรอ เห็นตีทีละทีใช่ไหม
ตีทีละที
พี่บอสสายนี้เปล่า
ตัวนี้ไม่อยู่
อยู่อ่ะ มันไม่ยอมมองเลย
ไม่ได้
มาแล้ว
เอาเบอร์ทางการห้านะ
เขาเป็นแบบอะไรแบบนี้โอ้โหหน้าเด็ดขาก็ยังเมามัน
อ้วนแกล้งปล่อยมันหลุดเลยดิไม่มีอะไรทำเลย
ว่าไง
วางจัด
พี่บอสที่เห็น ตามความคิด พี่บอสเทียม
คนนับได้เลย
อะไรนะ
อย่าเพิ่งออกกล้องอย่าเพิ่งออกกล้อง
ลองเอากล้องเรา
รอกล้องเหรอ กล้องมาที่หางไหม
เฮ้ยอยากไปด้วยแต่ถ้าไปด้วยไม่มีใครฮิวพี่เกม
ทุกอย่างมันจบแล้วทุกอย่างมันจบแล้ว
อย่าไปออกกล้องมา
อ้าวหันหลัง
โอ้ลาวูมา
ขาแตกหมดแล้วหาง
เหลือหาง
เอาอีลูไปอีลูห้า
โอ้ยไกลพี่ไกลเลยดีกว่า ดีกว่าเรา แข็ง
เอาเหรอ
นี่ไม่อีลูเจ็ดหน้าแข็งปะเนี่ย
แต่น่าจะวิ่งมาไม่ทันแล้วแหละ
ตอนนี้กล้องอยู่ไหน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 
เพื่อนยังอัดอยู่
กล้องนี่กล้องนี่
เอ้
กล้องบังกล้อง
กาลีน่าบังอ่ะ กาลีน่าบังอ่ะ
มาก
กาลีน่าไม่ใช่วานบังมิดเลยเนี่ย
ว้าวหางว่ะ
เอาว่ะ
วะ
ของแปลก
ไม่ใช่หางนี่ว่ะสไป เขาอ่ะ
หาง
ผมเห็นเขาขาย10 บาทนะผมรับซื้อ
เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวคิวเราเนี่ยใช้เอง
อารมณ์แบบศูนย์หายไปตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่พูดอะไรเลย
เฮ้ยทำไมว่าเป็นแบบ
เอ้า
ล้มหมด
มา
เอ้า
อะไรเหรอ
นอนนกอ้วน
ยกบนแต่
อ้าวนอน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มานี่มา
โอเคครับ
เสียงดังไปไกลแกว้ง
เออว่ะผมก็ได้ยินแว่ว
เอ้าอ๋อ
ว้าว
เข้ากัน
ๆแว่
ลม
คิดว่าอินเทล
พี่บอสเป็นอะไรพี่
ตีทีนึงมันอยู่
วอลเวอรีน ตายตายไปดี เรือไหนเรือหางเหรอ
เรือหาง
ต้องเตรียม <clears throat> ตัวเข้ากล้องให้ได้
เตรียมตัวเข้ากล้อง
ใครจะตีใครจะตีตีไปขอ set up ก่อน
ต้องกินยาวิ่งแล้ว
เดี๋ยวเข้ากล้องหรืออยากแดง
โอ้โห
เอาเฮ้ยไหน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 อ่ะ
ไม่รู้มี3ตัวเลยโอ้นั่นไง
โอ้พายุอ่ะ
โอ้พายุ
เออพายุอันซีน
เท่เท่
เล็บ MukBug ออกมา
โอ้โห
แล้วตอนนี้
เบื่อจัดจัดอ่ะ
เชี่ยน่าเบื่อจริง
นั่งเฉยๆทำอะไรก็ไม่ได้
เป็นแค่นั้นที่ยิ่งใหญ่เข้าใจ เป็นแค่นั้นที่ไม่มีไม่ได้เลย
คุณดู8 นาทีว่ะ
เธอเหมือนกับเธอที่ขาดเธอไปแล้วก็อยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้โห
เดี๋ยว
ภาษาลูกเทพแล้ว
ภาษาเมืองทิพย์
วุ้นแปลภาษา
ภาษาเมืองทิพย์เฉย อะไรวะน่า
ภาษา
อันนี้ไงภาษาเซิร์ฟเทสอ่ะ
ภาษาภาษา
กดคุยอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
แกแทงเองแกแทงเอง
พี่แบงค์ยืนทำอะไรเนี่ย
เอามันหายไปแล้ว
จริงพี่ผมสัมผัส
พูดแล้วหลอนวันนั้น
หลอนวันนั้น
กล้องอยู่หน้าฮะ
อะไรปั๊บ
ไหนวะ
สองสามรอบ
มันที่ได้ยินเสียงบู๊น่ะ
เฮ้ยเขาอยู่
โอ้ยล้ม
กล้องอยู่หน้ากล้องอยู่หน้า
อย่าผิด
แลบแล
กล้องอยู่ข้างในฟุกวิ่งมา
กดจนปุ่มพังหมดแล้ว
จริงกดไม่พัก
เกลือเกลือ
ก็มีหางอยู่หน่อมหนึ่ง
ลูกประคำ
ไปดื่มเลยฮะจัดการเลย